สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นต้องขอถามเพื่อนๆว่า ใครชอบรถจักร Hitachi บ้างนะ และเป็นพิเศษใครชอบรถจักร Hitachi ลายธงชาติบ้างนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมมีขบวนรถนะมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะ เป็นรถจักร Hitachi ลายธงชาติหมายเลข 4516 นะ ก็ทำขบวนรถสินค้าที่ 891 ชุมทางบางซื่อ ICD ลาดกระบังนะครับ นานๆก็จะได้เห็นรถสินค้านะ ได้ Hitachi ลายธงชาตินะครับเพราะตอนนี้ก็เหลืออยู่คันเดียวนะครับผม ขบวนรถนะตอนนี้ ออกมาจากสถานีชุมทางบางซื่อแล้วนะ มาชมกันครับ สุดยอดนะภาพนี้ ขบวนรถนะก็จะผ่านสะพานดำบางซื่อตรงที่ผมยืนอยู่นะ โอ้โหสวยงามครับ Hitachi ลายธงชาติครับ4516สุดยอดครับ มาพร้อมกับริ้วตู้คอนเทนเนอร์นะครับ โอ้โหสุดยอดครับ ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนะ แค่ป่าครับ โอ้โหสุดยอดครับ ถือได้ว่าเป็นภาพแล้วก็เป็นคลิปประวัติศาสตร์นะ รถจักรลายธงชาติทำรถสินค้านะ ปกติเราก็จะเห็นภาพปกติเป็นพวกรถโดยสารนะ ก็เหลืออยู่คันเดียวแล้วนะครับลายธงชาติ4516นะ อันนี้ก็มุ่งหน้าสู่ปลายทางนะครับ ICD ลาดกระบัง ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมและติดตามนะครับ ฝากกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปรถไฟสนุกๆนะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ